ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ กับชาร์จแบต ตอนนี้เราก็มาเข้ามาในพื้นที่ส่วนของ Lounge แล้วนะครับ โทษฐานที่มาถึงสนามบินเร็วนะครับ เลยต้องไปหาอะไรกินก่อน ไปดูซิว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง ตอนนี้ก็ใกล้บ่ายโมงพอดี เริ่มหิวกันละ ไปหาของกินกันดีกว่า แซนด์วิชทูน่า แซนด์วิชผัก แซนด์วิชโบโลน่าไก่ แซนด์วิชชีส และขนมปังอื่นๆอีกเยอะเชียวนะครับ จะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ สำหรับ Lounge จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย สมาชิกอีกทีมของเรากำลังเดินทางมาเจอกันที่สุวรรณภูมินะครับ ทริปนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือซาปาประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินนอยใบที่ฮานอยแล้วนะครับ แวะบ้านญาติกันก่อน แล้วค่อยเดินทางกันต่อ ถึงสนามบิน ญาติก็มารอรับแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไปหาอะไรรองท้องกันในเมืองกันละกัน วันนี้เรามา ต้อนรับอาหารมื้อแรกของเวียดนามนะครับ ที่ ร้านเฝอ เรามากินที่ร้านนี้นะครับ ใครอ่านออกช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปกินเฝอกันนะครับ เมนูในร้านก็จะมีทั้งเฝอไก่และเฝอเนื้อนะครับ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้กำลังรออาหารกันอยู่หลังจากสั่งออเดอร์ไปแล้ว กินกันเสร็จแล้วก็เดินทางกลับที่พักกันนะครับ เช้าวันใหม่แล้วนะครับ ไปดูกันตอนเช้าคนเวียดนามเขากินอะไรกัน What is it you in Vietnam?
Trứng vịt lộn.
Trứng vịt lộn.
Trứng vịt lộn.
Trứng vịt lộn เป็นไข่ตัวนะครับ
กินไม่เป็นใช่ใช่
เอาโจ๊กไหมคนละครึ่งไหม
ไม่เอาจะกินเลย
บอจะกิน
Cháo quẩy.
เมนูโจ๊กหมูนะครับ
โจ๊กหมูใส่
เวียดนาม is
Cháo quẩy.
เจ้ากล้วย โอเค อันเจ้ากล้วย
Cháo quẩy.
หลังจากหาอะไรรองท้องเสร็จนะครับ เราก็ไปเดินชมเมือง ดูซิว่าใกล้ๆบ้านเรามีที่ไหนให้เราได้ไปกันบ้าง
Đi để rất phải thôi.
เดินมาประมาณ 5 นาทีจากบ้านนะครับ ก็ถึงสวนสาธารณะแล้ว อากาศค่อนข้างเย็นกว่าดีกว่า มีต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่น เป็นสวนสัตว์ที่อยู่กลางเมืองเลยนะครับ มีค่าเข้า น่าจะคนละ 40,000 ดอง เด็ก 20,000 ดอง หลังจากเราไปเดินสวนสัตว์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาแวะคาเฟ่ให้หายร้อนกันสักหน่อย
ไทยแลนด์ใช่ไหม ไทยแลนด์คอฟฟี่
Highland Coffee ไปเลย ภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับ เรามีโปรแกรมมาแข่ง poker tournament นะครับ ที่แกรนด์วิสต้าฮานอย ห้องแกรนด์รอยัลนะครับ รายการที่เราแข่งขันก็จะเป็น HSOP นะครับ เป็น poker tournament ครั้งแรกในชีวิตเลย ไปดูกันซิว่าผลงานจะเป็นอย่างไร ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จก็ได้มาแล้ว ดูซิจะได้ถ้วยไหนกลับบ้านกันบ้างหรือเปล่า เริ่มเกมกันเลย แล้วก็จบผลงานไปแล้วนะครับ อันดับที่ 39 ไม่ in the money นะครับ กลับไปพักผ่อนกันดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า แล้วเจอกัน